I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตข่าวจาก CIB นะครับตำรวจสอบสวนกลางนะครับไอดอลผมเลยนะครับคราวนี้เป็นคดียึดรถนะครับรถที่เจ๊พลอยชลบุรีนะครับไปหลอกนะครับไปหลอกเหมือนจำนำทะเบียนรถนะครับแล้วพอเราจะเอาเงินไปถอนน่ะ ไปเอารถคืนน่ะรถเราไม่อยู่แล้วนะครับมันเอาไปให้พวก รถเถื่อนไปแล้วอ่ะเอาไปขายเถื่อนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาขยายความให้ฟังอีกทีนะครับขอบคุณข้อมูลเช่นเคยนะครับตำรวจสอบสวนกลางนะครับข้อมูลนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ ก็คือทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาจับกลุ่มเจ๊พลอยนะครับแก๊งเจ๊พลอยชลบุรีนะครับ มีพฤติกรรมนะครับโพสต์ประกาศรับจำนำรถเห็นไหมเพื่อนเพื่อนผ่านสื่อออนไลน์นะครับ จำนำรถผ่านสื่อออนไลน์นะครับก็จะคงมี ad อะไรนั่นแหละยิง ad นะครับจนมีคนหลงเชื่อนะครับนำรถที่ได้เช่าซื้อก็คือยังผ่อนไม่หมดนะครับ มาวางประกันเงินกู้ แต่เมื่อผู้เสียหายนำเงินต้น พร้อมดอกเบี้ยนะครับเราจะมาเอาใช้หนี้นั่นแหละนะครับมาไถ่ถอนกลับไม่ได้รถคืน เย็ดโดก็คือเราเอาเงินไปแล้วใช่ป่ะแล้วเราไปหาเงินมาได้ละอ่ะเอาไปเจ๊เอารถผมคืนมาเจ๊บอกไม่มีรถรถหายไปแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับก็คือนำไปขายต่อให้กับ นายทุนรถเถื่อน ผู้เสียหายมีจำนวนมากนะครับ โอ้โหเนี่ยตรวจสอบยึดรถได้มา64คันนะครับ แล้วก็ เป็นรถของกลางในคดีตามพื้นที่ต่างๆถึง56คันนะครับแล้วก็ ผู้เสียหายนี่ผู้เสียหายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคร่าวๆนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านได้ต่อเนื่องที่เพจเลยนะครับนี่ มีผู้เสียหายมากถึง509รายนะครับ รถยนต์ที่ถูกประทุษร้ายนะครับกว่า511คันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งเหตุจากผู้ดูแลลานจอดรถแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดนนทบุรีนะครับว่ายังมีรถอีกจำนวนหนึ่งที่ถูก ผู้ต้องหานำมาฝากจอดนะครับประมาณนั้นก็คือ ข้อมูลเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ที่เขาคุมลานจอดรถเนาะเพราะว่ารถมันเยอะไม่รู้ว่ารถอันไหนเถื่อนอันไหนแท้อันไหนจริงนะเขาก็แจ้งมาแล้วก็ไปตรวจสอบกันก็ขยายผลได้รถเพิ่มอีกหลายคันเลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนข้อมูลละเอียดเพื่อนๆอ่านเอาเองนะครับสรุปคือ เนี่ยจับไอ้ แก๊งเจ๊พลอยเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ยึดรถ มาที่สถานีแล้วนะครับส่วนคนที่เดือดร้อนนะครับคนที่โดนเนี่ย เพื่อนๆที่โดนเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถติดตามรถได้ตรงนี้เลยนะครับรถของกลางเนี่ย ที่ตรวจยึดรถเพิ่มมาอีก70คันเนี่ยอีก70คันเนี่ยเผื่อมีรถของเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่โดนเนี่ยเข้ามาเช็คได้นะครับสามารถสแกน QR code ตรงนี้นะครับหรือว่าเช็คที่ทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีอินโฟกราฟิกไว้ถ้าใช่ก็ติดต่อไปนะครับติดต่อไปทาง CIB ก็ได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ ตรวจสอบได้ที่นี่ก็มีนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาที่เพจ CIB แล้วก็เลื่อนลงมาโพสต์ตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมีลิงก์ให้หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าไปดูว่าเฮ้ยรถเราโดนหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้มีรถเราเปล่าวะนะครับแล้วก็ติดต่อไปนะฮะขอรับเรื่องขอรับคืนยังไงไม่รู้นะอันนี้ต้องติดต่อไปเองนะครับอ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็จะพูดต่อก็คือไอ้เรื่อง การขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ คือเพื่อนๆอย่าไปเชื่อนะครับไอ้ที่แบบ เจ๊นู่นเจ๊นั่นให้เงินกู้อะไรแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคนะครับถ้าจะให้โอเคเนี่ยผมว่า ไปกู้กับธนาคารที่เขาให้พวกสินเชื่อจำนำรถยนต์อะไรแบบนี้ดีกว่าไหมนะครับอย่างเช่น เดี๋ยวฝากโฆษณาเลยแล้วกันนะเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมานะครับที่คลิปผมเนี่ยผมก็จะแปะพวกลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้ให้เนาะเนี่ยมันก็จะมีลิงก์พวกเก็บคูปอง Shopee Lazada แล้วก็สินเชื่อตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ยก็จะมีสินเชื่อพวกบัตรเครดิตใครอยากขอบัตรเครดิตก็ได้นะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ สินเชื่อบัตรกดเงินสดนะครับหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยอันนี้โอเคกว่านะ ขอที่เป็นแบรนด์ดังอ่ะผมว่า work กว่านะครับอย่างน้อยเขาก็มีตัวตนนะครับเนี่ยก็มีประกันรถยนต์ตรงนี้ครับเนี่ยมีของ TTB นะครับทิพยประกันภัยอะไรพวกนี้สมหวังเงินสั่งได้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดู เดี๋ยวผมกดให้ดูผมกดมาเนี่ยอย่าง TTB เนี่ย อันนี้ก็รู้อยู่ TTB ก็เป็นธนาคารเนาะเขาปล่อยเองนะครับเขาปล่อยเองก็ยังน่าใช้กว่าเจ๊นั่นเจ๊นี่เจ๊นู่นปล่อยเงินกู้แบบเพื่อนๆมันน่ากลัวว่ะเดี๋ยวพอเอารถไปแล้วรถหายแบบนี้มันไม่คุ้มเนาะเนี่ยเพื่อนๆลองดูดิ เนี่ยอนุมัติไวใน30นาทีเพื่อนๆอาจจะกังวลเรื่องเครดิตไม่ดีใช่ไหมแต่ผมแนะนำลองยื่นไปก่อนนะครับลองยื่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาให้คำปรึกษาที่ดีอย่างน้อยมันถูกต้องนะครับมันถูกต้องนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็กรอกรายละเอียดนะครับ ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเพื่อนๆก็ปรึกษาเลยนะครับปรึกษาจริงจังไปเลยนะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรแต่ว่าลองปรึกษาก่อนนะครับดีกว่าไปเอาแบบ อีเจนู่นเจนี่เนาะแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆก็จะเป็นสมหวังสมหวังก็ดังอยู่เห็นไหมครับ สมหวังก็ดังอยู่นะอันนี้ก็ไม่ใช่ไก่กานะครับก็สามารถลงรายละเอียดส่งข้อมูลได้เหมือนกันนะครับเป็นแบบสินเชื่อนะครับ เนี่ยจำนำทะเบียนรถเอารถไปเอาเงินมาพอเราแบบ มีเงินแล้วก็ไปถ่ายเอารถเราคืนอ่ะประมาณนี้นะครับดีกว่าอีเจ๊เมื่อกี้ใช่ป่ะพอเงินไปถ่ายคืนรถเราไม่อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะครับ ลงข้อมูลได้เลยนะแล้วก็จะมีอื่นๆก็จะเป็นพวกพอมิตนี่เป็นสินเชื่อบุคคลนะครับ บุคคลก็ไม่ต้องเอารถไปค้ำนะครับเราก็ลงข้อมูลไปนะครับลงข้อมูลไปเลยแล้วก็ส่งเรื่องนะครับ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาเนี่ยอันนี้เขาก็ดูพวกอาชีพอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะพิจารณาตามอาชีพนะก็ยังชัวร์นะอันนี้ยังชัวร์นะพรีเซนเตอร์น้องยาย่าพอมิตนะครับแล้วก็จะมีของ CIMB นะครับเห็นไหม ธนาคาร CIMB อันนี้ก็ดังอยู่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับก็อย่างน้อยก็ถูกกฎหมาย นะครับรับประกันได้เนี่ยเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองส่งเรื่องไปนะครับเนี่ยลองกดเข้าไปสมัครออนไลน์เลยนะครับผม PR อย่างนี้ผมได้อะไรผมก็ได้ค่าขนมจากถ้าเพื่อนๆสมัครนั่นแหละครับผมเขาก็ให้ค่าขนมเหมือนกันผมก็ทำ Affiliate โปรแกรมกับเขาอันนี้เป็นการแนะนำนะทำไม่ทำมาแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ได้บังคับแต่ว่าลองดูเป็นตัวเลือกนะครับเป็นตัวเลือกที่มันถูกต้องตามกฎหมายโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีบ๊ายบายจ้า